อ้าวแล้วหลวงพ่อแดงพูดอย่างนี้มันการันตีได้ไหมได้ เดี๋ยวจะไปยกเรื่องหนึ่งมา ไปดูอย่างเนี่ยอินเดียอย่างเงี้ยเอาแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่อย่างนี้เนี่ยแต่เหตุไฉนมันมีแต่จันทาน มันมีแต่คนตัวดำๆเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาแบมือ ขอนักบุญแหละ ขออย่างเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาไม่เห็นขี้มันอีกนะ มันเป็นไปได้ยังไงหรือว่า มันน้อยใจก็ที่ว่านักบุญให้มันแค่10 บาทนี่ ถ้าให้มันสัก500 บาทต่อคนหนึ่งเนี่ยเอา แล้วก็บอกมันว่าเฮ้ยไอ้จันทาน ข้าให้เงินเอง100 บาทนี้เนี่ยเองช่วยหน่อยเถอะทำไมช่วยไปบอกหมู่มึงเนี่ยอย่ามาขี้แถวนี้ได้ไหม เพราะว่าดินแดนตรงนี้เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย ถ้าคืนมึงมาทำตัวอย่างนี้เนี่ยมึงจะจนอย่างนี้แหละแล้วมึงจะเป็นเปรตอยู่อย่างนี้แหละ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยหน้าตาของมึงจะตัวดำๆขี้ริ้วขี้เร เขาจะมองมึงเนี่ยเหมือนดังมันเหมือนกับว่ามันเหมือนอย่างกับเปรตเนี่ยเปรตเดินดินเนี่ย ให้มึงเนี่ย ช่วยสร้างบุญทางอ้อมหน่อยได้ไหมก็คืออย่าไปขี้ตอนหน้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่าไปถมน้ำมากอย่าไปถมน้ำลายอย่าเอาผ้า ชุดชั้นนงชั้นในมาตากเอาไว้ตำรั่ว ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยมึงเก็บให้มันดีที่สุดเลย แต่ถ้ามึงไม่มีที่ตากมึงก็บอกไอ้มึงก็พยายามปฏิวัติครอบครัวมึงอย่านุ่งกางเกงในก็เป็นว่าใช้ได้ <laughs> หรือไม่ก็ว่าถ้ามันไม่มีที่ตากมึงก็เป็นชีเปลือยไปซะเลย มึงไม่ต้องไปวุ่นวายมันทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือเดือดร้อนไปใหญ่เลยอ่ะ เดือดร้อนไปใหญ่เลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องมาตามความเข้าใจว่าทำไมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยจึงไม่สามารถทำให้คนนี้เจริญรุ่งเรืองได้เป็นเพราะอะไร มีอยู่3ประการด้วยกันคือ1บุคคลที่มาเกิดเหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่สร้างบุญกุศลมันจะกลายมาเป็นคนที่อาภัพ เพราะว่า คือพูดง่ายๆก็คือหมายความว่าเอาอย่างยกตัวอย่างเนี่ย เอาอย่างคนสร้างพระพุทธรูปเนี่ยไม่ได้บวชอยู่คือสร้างเขาเรียกว่าสร้างจำหน่ายแต่ไม่ได้บวชนะ คนทำบาตรขายคนตัดจีวรขายนี่ไม่ได้บวชกันแค่คนนะ ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็อย่างที่ว่าแล้วว่ามันเกิดอาเพศอะไร อย่างพุทธคยาก็เหมือนกันอย่างอะไรก็เหมือนกันเนี่ยนะ ดินแดนที่พระพุทธเจ้านี้เนี่ยท่านเกิดท่านประสูติท่านตรัสรู้ท่านปรินิพพานเนี่ย ก็เป็นดินแดนมหามงคลนะแต่เหตุไฉนดินแดนเหล่านี้เนี่ยกลับทำให้คนนี้เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยกลายมาเป็นบุคคลผู้ ยิ่งแต่ลำบากไปนาเลยไม่มีใครร่ำใครรวยสักคน ถ้าพูดดีๆเนี่ยถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะว่าเราคนไทยเป็นคนบ้าหรือว่าเป็นคนฉลาดกันแน่ ขนาดเขาอยู่เนี่ยนะขนาดอินเดียเนี่ยมันอยู่กับที่ของมันเนี่ย มันก็ไม่อยากจะกราบ แต่เราเนี่ยอยู่ไกลขนาดนี้ต้องขี่เครื่องบินนะไปกราบพระพุทธรูปนะ เงินก็เสีย ที่นาทีหลังเนี่ยบอกว่า อย่าทำอย่างนี้เลยไปเกิดมันอินเดียซะดีกว่า <laughs> ไปซื้อห้องแถวคนละห้องไปเลยไปอยู่ที่นั้นแหละ แล้วก็ไปบอกต้นโพพระศรีมหาโพธิ์บอกว่าลูกจะขอทำการสักการะบูชาทั้งภพทั้งชาติเลยแหละลูกจะไม่ไปเกิดประเทศไทยหรอกนับจากนี้เป็นต้นไป เอาเลยขายที่ไร่ที่นาไปซื้อห้องแถวอยู่แถวนั้นเลย ให้มันเลยเอาถ้าตลาดเขาบอกว่าห้องละล้านให้มันล้านห้าไปเลยให้มันหนีไปอยู่นู่นเลยไอ้ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย เพราะสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เมืองนะมันยังเป็นที่ทุ่งไร่ทุ่งนาราคามันถูกอยู่ <laughs> ราคามันถูกอยู่ ไปอยู่ที่นั่นเลยเช้าก็กราบเย็นก็กราบนอนกราบนั่งกราบมันอยู่นั่นแหละ ทีนี้มันก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่า อย่างเขมรนี่เช่นเดียวกัน พอพูดถึงไอ้อินเดียนี้เนี่ยเราก็พอจะรู้เข้าโครงแล้วแหละ อย่างเขมรนี่ก็เช่นเดียวกัน ทำไมเขมรนี้เนี่ยเขาจึงเป็นคนที่ขี้ทุกข์ขี้ร้อนขี้อิจฉาริษยาขี้งี่เง่าเนี่ยมันอยู่กับเขมรทั้งหมดนะมันเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาไปเกิดในดินแดนของมหาจักรพรรดิ พอเกิดแล้วเนี่ยนิสัยไม่เป็นมหาจักรพรรดิขึ้นมาไอ้นี้เนี่ยโดนสาปส่งเลยนะเนี่ย โดนสาปส่ง